สวัสดี วันอังคารสีชมพู เช้านี้เราเริ่มต้นกันที่ ตี 4:30แต่ว่าเจ๊เทียมตื่นตั้งแต่ตี 2:40เจ๊เทียมบอกว่าถ้านอนต่ออีกอาจจะตื่นสายได้เจ๊เทียมก็เลยตื่นขึ้นมาตอนตี 2:40เลยจ้า ส่วนเราตั้งนาฬิกาปลุกตี 4:30ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็มาเช็ดโต๊ะเตรียมสถานที่ จัดของกันจ้าวันนี้ วันนี้มีแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้ ผัดหมี่แล้วก็ขนมวาฟเฟิลเพิ่มขึ้นมาค่ะ พอเราปัดกวาดเช็ดถูเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเตรียมพับถุงไว้ให้เจ๊เทียมนะคะ เราจะพับถุงแล้วให้เจ๊เทียมไปตักแกง <laughs> วันนี้เราได้รับแกงเองแล้วนะ นอกจากจะต้องมาผัดหมี่แล้วต้องมามัดแกงเองด้วย เตรียมเครื่องวาฟเฟิล จัดโต๊ะ แล้วก็มาเตรียมของใส่บาตรให้เจ๊เทียมนะคะ น้ำขนมแล้วก็แกงแล้วก็ข้าว ไว้รอใส่บาตรระหว่างรอใส่บาตรมีลูกค้า มารับผัดหมี่เองนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มารับแกงตอนเช้า ทักบอกลูกค้าว่าแกงเสร็จแล้วแต่ว่าลืมใส่ถุงไว้ให้ลูกค้า <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่เสร็จแล้วลูกค้าออเดอร์ตอนเช้า มารับบุญกันค่ะ สาธุสาธุสาธุยามเช้า แกงขี้เหล็กมาแล้ว วันนี้ได้แกง ขี้เหล็ก8ถุงผัดหมี่10แล้วก็แกงหน่อไม้17หรือ18ประมาณนี้ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ไปส่งสายหน่อย เพราะว่า ทำวาฟเฟิลไปส่งด้วย <laughs> ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัวใหม่ให้เร็วกว่านี้ <laughs> ไปส่งช้านิดนึง อันนี้เราก็จัดตามออเดอร์นะ make to order เสร็จแล้ว แล้วก็จะเตรียมไปทำวาฟเฟิลกันละ วาฟเฟิลแป้งเราตีผสมไว้เมื่อวานนะคะ แล้วก็เสียบไส้กรอกไว้ นี่ แล้วก็หยอดใส่พิมพ์ ก็เสร็จแล้ว นี่เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาไว้ อันนี้มันไม่ออกนะ หรือว่าเทฟลอนมันหมดลายแล้วหรือเปล่า <laughs> ทำไมมันติดเตาเรา <laughs> นี่ แต่ก็ไม่ได้เอาออกยากนะทุกคน เอาออกง่าย น่ากินปะ แป้งหอมอยู่นะ ยังไงลูกค้าก็ติชมได้เลยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง <laughs> พอจะทานได้หรือเปล่า ใกล้เสร็จละเดี๋ยวพลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเตรียมออกไปส่งของลูกค้ากันแล้วนะ เสร็จแล้ว วาฟเฟิลหอมๆวาฟเฟิลเราชิ้นละ10 บาทนะคะทุกคน เตรียมไปแว้นส่งลูกค้า สายแล้ว <laughs> ไปกันเลย <laughs> เป็นไงวาร์ปเร็วเวลาเสร็จแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ไปละ บ๊ายบาย